มาต่อกันที่จิตอาสา 904 ค่ะดำเนินการช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ที่ประสบปัญหาต่างๆทั้งเหนือและใต้นะคะไปเริ่มจากภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนเลยค่ะ
ครับ
บริเวณศูนย์ฝึกจิตอาสาภาค 3 กองบิน 41 อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะวิทยากรของศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 3 ได้ไปถ่ายทอดความรู้เพื่อเผยแพร่ศาสตร์พระราชาเรื่องการเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่หรือโคกหนองนาโมเดลให้กับผู้รับการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา 904 รุ่นที่ 1/2565 ได้ให้ความรู้ด้านการทำเกษตรแบบกสิกรรมธรรมชาติด้วยการบำรุงดินสร้างแหล่งอาหารการกักเก็บน้ำบนโคกเพื่อให้ไหลเวียนกระจายความชุ่มชื้นในพื้นที่รวมไปถึงการขุดคลองไส้ไก่การปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างการทำปุ๋ยน้ำหมักซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระราชดำริให้โครงการฟาร์มตัวอย่างเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างงานและขาดรายได้จากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ใช้ประกอบอาชีพให้มีรายได้พึ่งพาตนเองค่ะ
ครับนอกจากนี้ก็นำเรื่องราวพระปรีชาสามารถและความเสียสละของบูรพมหากษัตริย์ไทยนะครับที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อพัฒนาประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองอันเป็นคุณูปการอย่างยิ่งต่อพระสกนิกรชาวไทยนะครับ